ครับผมนี่ก็บกลงหลายเติบอยู่เด้อครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนท่อใหม่เด้อครับ พอดีผมเปลี่ยนท่อใหม่นะครับผม ท่อพญานาคตัวนี้ไงครับ8 นิ้วเลยครับผม ท่อสิ่งเลยก็ว่าได้เด้อครับ นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วสองตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วสองตัวนะครับ ท่อพญานาคผมนะครับ พังครับ เบิ้งฮู้ครับพี่น้องเบิ้งฮู้เลยครับ เบิ้งเรียบร้อยเลยครับโอ้ยอุปสรรคหลายครับ ซอยสิเฮ็ดได้แต่ละอย่างนะครับเนาะ นะครับก็ใกล้สิบกแล้วครับ อีกประมาณบ่เกินครึ่งชั่วโมงครับบกแน่นอนนะครับผม ครับ นี่ครับ ใกล้เต็มบ่อแล้วครับบ่อนี่นะครับเบิ้งครับสังเกตได้กันเลยนะครับเนาะ นี่ครับน้ำมันแห้งเลยครับท่อ8 นิ้วครับผม นี่ เต็มเต็มเลยครับผม นี่กระชังนะครับ มองผมเมื่อยคือน้ำกระชังนี่แหละ ผมต้องลงไปเลื่อนกระชังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า น้ำก็ระดับก็ขึ้นสูงนะครับ ผมก็ต้องไปเลื่อนกระชังปลาขึ้นเรื่อยๆนะครับ คันบ่เลื่อนขึ้นปลาก็สิเต้นออกนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิลงไปก็ได้ครับรู้สึกว่าไม้สิหลุดครับผม เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ